ลดอาการพวกคันต่างๆ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ผิว ชอบในเรื่องของความผ่อนคลายทั้งหมดเลยอะเนี่ยมันคือเขาเข้าไปดูดซับสิ่งสกปรกจากรูขุมขนเราอะรู้สึกสดชื่นแล้วก็ผิวใสขึ้นมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อนานะคะ
สวัสดีค่ะ แนนนะคะ
เราสองคนนะคะมาจากเพจทำไงให้สวยขึ้น by Butterfly Twins ค่ะหรือว่าช่อง
By Butterfly Twins ค่ะ
YouTube นะคะ Butterfly Twins ค่ะ ก็ตามชื่อช่องของเราเลยนะคะทำไงให้สวยขึ้นใช่ไหม
ทำไงให้สวยขึ้น ใช่
นากับแนนก็เลยไม่หยุดที่จะทำยังไงให้ตัวเองสวยขึ้น ซึ่งวันนี้นะคะ อยากที่จะพาทุกคนมาปักหมุด
อืม
สถานที่ใหม่ในการทำให้เราสวยขึ้นแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ
อืม
อยากทั้งหุ่นสวยหน้าสวย วันนี้พี่แนนพามาที่ไหน
ที่นี่เลยค่ะทุกคน The ZinS นะคะ Skin and Body นะคะ เขามีด้วยกันถึง 2 สาขานะคะ ใครสะดวกที่นวมินทร์ก็ไปได้นะคะ แต่วันนี้แนนนำมาที่สาขาใหม่นะคะ อยู่ที่รามคำแหงหน้าปากซอย 174 ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะนาแนนยังไม่รู้เลยนะว่าเขามีโปรแกรมอะไรเด็ดๆ เพราะว่าเขาเนี่ยจะมี therapist ที่ช่วยสอบถามเราว่าเราอยากได้
แนะนำ
ใช่แนะนำเรานะคะว่าเราเนี่ยเหมาะกับการดูแลแบบไหนนะคะ โปรแกรมเขาเยอะมากๆและน่าตื่นเต้นจริงๆ อยากลองทุกเมนูเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าสุดท้ายแล้ววันนี้นาแนนได้ลองโปรแกรมอะไรกันบ้างค่ะ
ตามไปดูกันค่ะ
เมื่อกี้นะคะได้ลองสปาโคลนดำแล้วนะ จะบอกว่าเราชอบนะโดยส่วนตัว
อืม
เพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วมันจะมีเหงื่อพี่แนน
อ๋อใช
ใครที่ออกกำลังกายหรือว่าคือเราอ่ะก็จะถูหลังอะไรเงี้ยไม่ค่อยสะอาด
่ อือหือ
บางทีจะเกิดอาการเป็นผดหรือว่าคันได้
ใช่ ใช่ค่ะ
ตามขาตามหลังอ่ะและตัวนี้มันคือเขาเข้าไปดูดซับสิ่งสกปรกจากรูขุมขนเราอ่ะ
ใช่ อืม อืม
ทุกจุดเลยอ่ะที่มือเราเข้าไม่ถึง
อืม ใช
ถ้าขนาด่มือเราเข้าถึงอ่ะมันยังไม่ช่วยเท่านี้เลยอ่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าเราทำแล้วมันช่วยทำให้ลดอาการพวกคันต่างๆ แล้วก็ช่วยดีท็อกซ์ผิวทำให้ออกกำลังกายแล้วสบายใจมากขึ้นค่ะ
ของแนนนะคะชอบในเรื่องของความผ่อนคลายทั้งหมดเลยอะตั้งแต่เข้าตู้อบอะคือเข้าไปในนั้นอะรู้สึก relax มาก
อืมอืมอืมใช่ใช่
เราเนี่ยเกรงๆเดินเข้ามาเลยนะจากการที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานอะพอเข้ามาแต่ละ
อืม
step ของเขาอะคือทั้งการเข้าตู้อบการพอกการนวดคือรู้สึกผ่อนคลายมากแล้วพอไปอาบน้ำล้างตัวรู้สึกสดชื่นแล้วก็ผิวใสขึ้นมากๆเลยค่ะ
ใช่ใช่อยากมาทำบ่อยๆชอบเนาะ
ทุกคนคะคือในประทับใจที่นี่มากแล้วก็ชอบมากแล้วรู้สึกว่าอยากให้มีสิ่งนี้มานานแล้วก็คือที่เนี่ยเขาครบวงจรความเป็นสปาและความงามจริงๆนอกจากการนวดเพื่อความงามแล้วนวดเพื่อผ่อนคลายแล้วนวดเพื่อกระชับสัดส่วนลดไขมันได้ทั้งตัวแล้วนะคะเขายังมีทำเล็บทำผมนวดศีรษะคือเข้ามาที่เนี่ยครบจบออกไปเลยจริงๆคือตื่นเต้นมากและชอบมาก
อืม ใช่ ใช่ใช่ก็คือตอนเช้ามาปุ๊บก็ spend time ทั้งวันได้เลยแล้วก็ออกไปคือสวยตั้งแต่เส้นผมจะหลดปลายเท้าเลยทุกคนมัน Amazing มากๆใช่แล้วใครที่อยากตามเรามานะคะที่นี่คือที่ไหนค่ะ
ใช่แล้วผ่อนคลาย
The ZinS นะคะมีอยู่2สาขานะคะถ้าใครใกล้ที่นวมินทร์นะคะก็ไปที่ Max Value นวมินทร์ได้เลยค่ะ
ของแนนใกล้รามคำแหงนะคะก็มาที่รามคำแหง174ค่ะมีที่จอดรถสะดวกสบายทั้งสองที่เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะตามมากันนะคะ